สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม CarX Street นะครับ เป็นเวอร์ชั่น หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ก็มีรถเข้าใหม่นะครับจำนวน สาม คันนะครับ ก็จะเป็น Ferrari นะครับ เอฟ เอฟ โฟร์ นะครับผม แล้วก็จะเป็น Porsche นะครับ อ่า Porsche อีกรุ่นหนึ่งจะเป็น พี เก้าหนึ่ง นะครับผม แล้วก็จะเป็นอีกคันหนึ่ง แซด สี่สิบ นะครับ ก็เข้า สี่ คันนะครับ สวยๆเลยรอบนี้นะครับ แล้วก็ภาพสวยขึ้นนะครับ เขาก็จะแก้บั๊กบางจุดนะครับผม แพทนี้ก็จะมีนี่นะครับ แผนที่ใหม่เขาก็จะเพิ่มเป็น quest เข้ามานะครับผม แล้วก็แก้บั๊กจุดต่างๆนะครับ ในเกมนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม วันนี้มันจะมีโปรโมชั่น เอ่อ เป็นฮาโลวีนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูรถใหม่กันก่อนดีกว่านะครับ อ่า นี่รถพรีเมียมนะครับ อันเก่าจะหายไปแล้วนะครับ ก็จะมีคันนี้เข้ามาแทนนะ รถพรีเมียมตอนนี้จะเหลืออยู่ สี่ คันนะครับ ก็ไอ้รถคันเก่าๆ Lamborghini คันสีแดงก็หายไปแล้วนะครับผม ที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ไม่เป็นไรครับ ทางเพจนะครับมีนะครับผม ถ้าเกิดใครซื้อไม่ทันนะครับ ก็ผมจะแปะราคาไว้ด้านล่างนะครับ สามารถมาซื้อแยกได้นะครับผม เป็น Lamborghini ขับสี่ที่หายากแล้วนะครับผม ไม่มีขายในเกมแล้วเนาะ ก็เรารับปั๊มนะครับผม ก็รถพรีเมียมจะมีแค่เท่านี้เลยครับ สี่ คัน ก็จะมี อ่า นี่นะครับ เป็น Porsche อันนี้ตัวเก่านะ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบตัวใหม่ให้ดูเลยนะครับ ว่ามันต่างกันตรงไหนนะเนี่ย อันนี้นะตัวใหม่นะ อ่า ตรงไฟมันจะต่างกันนะครับ แล้วก็จะมี Ferrari ตัวนี้นะครับ ผมรับปลดอยู่ในราคา สองร้อย บาทนะครับผม ราคาผมจะแปะไว้ด้านล่างแล้วนะครับ มีปั๊มเงิน ปั๊มทอง ปั๊มเวลนะครับ ก็หลากหลายเลยนะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อี เค ไนน์ นะครับ เอามาเป็นรถพรีเมียมนะครับ เพราะมาเซตหลังนะ จะเหลืออยู่แค่ สี่ คันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับโอเค แต่ว่านี่ครับ Lambo ก็ยังอยู่นะครับผม ไป เราก็จะไปดูนะครับว่าแพทใหม่นี้แก้อะไรมาอีกนะครับผม เห็นเขาบอกว่าเพิ่มขับมานะครับ สามสิบเก้า นะครับ เอ่อ สามสิบเก้า ผับนะ แล้วก็จะมีโปรอันนี้นะครับ เป็นฮาโลวีนนะครับผม อ่า นี่นะครับ ผมก็จะจัดโปรโมชั่นฮาโลวีนในเพจเหมือนกันนะครับ ก็นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเป็นรูปมาให้ดู อ่ะ ปิ๊ง อ่า โอเค เป็นโปรโมชั่นฮาโลวีนนะครับ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตัวนี้จะไม่โดนแบนนะครับผม จะเป็นตัวหลบแบนหน้านี้นะครับผม ตามจากคลิปที่แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นที่ปั๊มเงินแล้วไม่โดนแบนนะครับ เป็นจำนวนเงินน้อย จะไม่ถูกตรวจสอบนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปหาหน้าฮาโลวีนกันนะครับผม เคยขับขับแล้วเจออยู่นะขวามือ อ่า นั่นไง นั่นไง เขียวๆนะครับผม ก็จะเป็นตัวฮาโลวีนนะครับ เขาจะให้เก็บ น่าจะเป็นฟักทองนะครับผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่ายังไม่เคยเก็บเลยนะครับ เห็นเขาว่าได้รถนะครับ ได้รถ รถที่ไม่มีขายนะ คือเราต้องทำ quest เอานะครับผม เอฟ แอล เอฟ แอล อาร์ หรือ เอฟ แอล ดี เนี่ยแหละครับผม ก็เดี๋ยวลองเก็บดูนะ น่าจะมีบอกนะ เดี๋ยวผมลองหาหาดูก่อนนะ อ่า เจอแล้วนะครับผม เป็นฟักทองนะครับ ก็อ่าลองเก็บดูดิฟเก็บเลย นี่นี่ดิฟเก็บเลยป๊าบ อ่า ให้เก็บ pumpkin นะครับ ครบ ยี่สิบห้า อันนะ ก็จะปลดล็อกรถนะครับผม เอ่อ เป็นรถอะไรไม่รู้นะครับ ต้องลองไป ไปหาดูนะครับผม ก็เก็บครบ ยี่สิบห้า อันจะได้รถด้วยนะครับผม เก็บรอบนึงก็จะได้รอบละ หนึ่งพัน นะครับ ถือว่าเก็บไปได้เงินด้วยได้รถด้วยนะ คุ้มมากเลย ก็นี่นะครับผม อัปเดตมาใหม่นะครับ มีไฟในแผนที่สวยนะครับผม แล้วก็จะมีเลข เลขหลักกิโลขึ้นนะครับ ว่าคันนี้เราขับไปกิโลแล้วอะไรเงี้ย ก็จะมีหมดเลย นี่ครับ รถก็น่า ผมว่าน่าจะเป็นคันประมาณนี้นะ F S F L อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เอฟ แอล ดี อืม หรือรถทรงแบบซิ่งๆหน่อย โอเค ก็เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับ อ่ารถนี่นะครับ มาลองเปลี่ยนให้ดูเลย เป็น พี เก้าสิบเอ็ด นะครับ เป็น Porsche ตัวใหม่นะ เห็นเขาบอกเสียงดุมากนะครับ ขับสี่ด้วย อ่า คันนี้คือแบบน่าเอามาเล่นมากๆเลยนะ ถ้าใครแบบเล่นแล้วชอบลื่นนะครับ หรือว่าอะไรอย่างงี้นะ เป็นรถขับสี่นะครับผม มาแบบสเต็ป อาร์ สามสิบห้า เลยนะครับ ก็คือเอามาขับแบบขับสี่นะ ไม่ลื่นแน่นอนนะครับคันนี้ ก็แต่งสวยๆนะครับนี่ อ๋อ คนขับหรูๆก็คือเอาไปแซดได้เลยเนี่ย แต่ง โอ้โห ยังไงก็สวยนะ ชุดแต่งเฟี้ยวๆทั้งนั้นนะครับ แพทใหม่นี่คือทำมาสวยมากนะ แผนที่ก็คือดีมาก นี่นะครับผมแผนที่ใหม่ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็รับปลดนะครับผม แผนที่ใหม่ผมจะรับปลดอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ผมจะแปะราคาไว้ด้านล่างอีกนะครับผม ปลดแผนที่นี้ในเกมปลดราคาตั้ง สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม ก็ลองไปคิดดูกันนะครับ อ่า นี่ครับแรงๆเลย โอ้โห เกือบ ห้าร้อย นะครับ ก็ยังไงก็เข้ามาอุดหนุนกันได้นะครับผม รับปลดล็อกรถนะ แล้วก็จะมีปั๊มเงินไปซื้อรถอีกทีนึงนะครับผม ปั๊มเวลด้วย ใครเวลไม่ถึงเราก็รับปั๊มทุกอย่างเลย มีวางเครื่อง อาร์ สามสิบห้า นะครับ จูนรถนะครับ แล้วก็มีใส่ลมยางซิ่งด้วยนะครับผม ปกติมันจะใส่ได้ สาม บาร์ เราใส่ไป สิบสอง บาร์เลย รถเราก็จะวิ่ง สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยหกสิบ นะครับผม อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะครับ อ่า นี่นะครับผม สาม คันที่เข้าใหม่นะครับ แล้วก็จะให้ดูประมาณนี้เลยนะครับ มี Ferrari นะครับผม แล้วก็นี่ขอถ่ายรูปไว้นิดนึงนะครับ เป็น Porsche นะครับ แล้วก็อีกคันกลางนี่ผมไม่มั่นใจนะ น่าจะเป็นรถรุ่นใหม่ไม่เคยเห็นเลยเหมือนกัน แต่ว่าแต่งสวยมากนะครับ เนี่ยคันเนี้ย ก็เดี๋ยวจะไปเทสให้ดูนะครับผมว่าเวลาขับนะ feel เป็นยังไงบ้าง ตัวนี้จะออกตัวค่อนข้างช้ากว่าตัว Porsche นะครับ แต่ก็ผมว่ามันก็สวยนะครับ แล้วก็ดูแบบดูดุนะ เนี่ยแต่งแบบโอ้โหเรียบๆนะดุเลยอะ ก็อันนี้แล้วแต่คนชอบอีกทีนึงนะครับผมก็ลองไปรันให้ดูว่าเป็นไงบ้าง feel ตอนขับเห็นไหมครับ มันจะแถๆหน่อยนะ ไม่เหมือนกับคันเมื่อกี้นะที่เป็นรถขับสี่นะครับ ไปนะสามร้อยเอ้ยสี่ร้อยสามสิบแล้วนะครับอ่าไปเกียร์เจ็ดโอ้โหชนซะก่อนนะครับสี่ร้อยหกสิบนะเมื่อกี้อ่ะ ก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผม ก็ใครยังไม่มีอะไรนะครับลองดูราคาด้านล่างนะครับจะมีบอกไว้หมดเลยนะครับว่าสามารถปั๊มอะไรได้บ้างนะครับผมมีรหัสขายด้วยนะครับใครไม่มีรหัสผมสร้างให้ก็มีนะครับมีทุกอย่างนะครับเพจนี้ไม่มีอะไรบ้างต้องถามอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็นี่นะครับเห็นไหมครับมันจะมีเลขหลักกิโลบอกนะครับว่าเราขับไปกี่โลแล้วนะอันนี้คือแบบ เฟี้ยวมากเลยนะเพราะว่าเราเราขับรถจริงนะมันก็จะมีไมล์นะครับผมจับกิโลแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวจะลองเอาไปเล่นออนไลน์ดูนะครับนี่ครับเท่มากเลยอื้อหือ แต่งยังไงก็เท่นะคันนี้ เก็บรายละเอียดดีมาก มี Defi ด้วยอืมอืมเดี๋ยวรอ patch หน้านะครับไม่รู้จะมีไอ้นี่นะครับลายข้างรถเข้ามาเมื่อไหร่นะผมก็รอมาทุก patch นะแต่ว่าแค่นี้มี Ferrari ก็ Lamborghini อีกโอ้โหก็ถือว่า เฟี้ยวฟ้าวแล้วนะผมว่า patch หน้าคงจะต้องมีแบบ รถ rare ๆอะไรมาอีกแน่ๆเลยเหมือนแบบ ในเกมคอมนะครับผม รถมาเริ่มเริ่มเริ่มจะครบแล้วนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นภารกิจนะครับผมที่เขาอัพเข้ามานะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะนี่ ก็เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับผมก็จะไปดูกันว่ามีอะไรมาใหม่เพิ่มอีกนอกจากฮาโลวีนรถสี่คันเอ้ยรถสามคันนี้นะครับผมแล้วก็ แก้บั๊กตรงจุดแผนที่นะครับทำไฟอะไรอย่างเงี้ยครับก็ที่เขาทำมานะ อ่านี่เราไปดูนะครับเซตแต่งว่ามีอะไรบ้างนะครับเผื่อจะมีอะไรอัพมาใหม่มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ ยังไม่มีนะครับอันนี้เซตแต่งก็จะประมาณนี้นะเห็นไหมครับเท่ทุกอันนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเอาเป็นเซตแต่งเดิมแล้วกันนะผมว่าชอบอันเดิมสุดๆเลยก็ ไปดูซิว่าจะมีอะไรอีกไหมนะครับอ่ะออกครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับเป็น ไอ ดี ที่ไม่โดนแบนนะครับแต่ว่าไม่สามารถมาปั๊มจูนรถอะไรอย่างนี้ได้นะครับเพราะว่าเป็น ไอ ดี แบบเอาไว้ใช้ซื้อของแบบเล่นเองอะไรอย่างเงี้ยครับคือไม่โดนแบนแน่นอนนะครับแล้วก็เหลือน้อยแล้วนะครับในเซิร์ฟนะ มีแค่ไม่ถึงร้อยรหัสอะผมบอกอย่างนี้ดีกว่าเป็นแบบซื้อยังไงก็ได้ไม่โดนแบนเลยแล้วก็อัพ patch ได้ตลอดนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ยังไงทักมาใต้ลิงก์ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ YouTube เลยนะครับผมสามารถทักเข้ามาได้เลย ก็จะเปิดตลอดนะครับลองทักกันมาดูเนาะ อ่านี่เราก็จะไปแซดไปซิ่งนะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวผมจะแปะเป็นรูปเพจไว้นะครับ ผมจะแปะหน้าลิงก์เพจไว้แล้วก็มีรูป หน้าเพจผมไว้เลยนะนี่ไง ปิ้ง โอเคนะครับยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับลาไปก่อนครับ